สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พวกผมกลุ่ม TF04 นะครับจะมาทำการสรุปผลการดำเนินงานโครงงาน การศึกษาการออกแบบและจัดสร้างเตาหุงต้มชีวมวลนะครับที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ โดยใช้อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ โดยสมาชิกกลุ่ม TF04 นะครับจะประกอบไปด้วย 1. นายกิติทัศน์ออนฮิรัน 2. นายณัฐนัยแมลงผู้ 3. นายธนพงษ์จูแดง และ 4. ผมนายบุญสธรมีถาวรนะครับ โดยหัวข้อที่จะมาบรรยายวันนี้นะครับ จะแบ่งออกไปทั้งหมด 4 ส่วนก็คือ 1. ภาพรวมโครงงานวิศวกรรม 2. ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและขั้นตอนการดำเนินงาน 3. การวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ และ 4. สรุปผลการดำเนินงานนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เป็นภาพรวมโครงงานวิศวกรรมนะครับ โดยกลุ่ม TF04 นะครับได้ทำการ ศึกษาการออกแบบและจัดสร้างเตาหุงต้มนะครับชีวมวลนะครับ ที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ โดยใช้อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ โดยมีแนวคิดของโครงงานก็คือ 1. เพื่อช่วยลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับของตัวเชื้อเพลิงแข็ง ที่อาจจะก่อเกิดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาทางด้านสุขภาพในภายภาคหน้าได้นะครับ และแนวคิดอีกข้อนึงก็คือ เพื่อใช้ประโยชน์จากพลังงานความร้อนที่สูญเสียไปนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยกลุ่ม TF04 นะครับได้ทำการใช้ประโยชน์จากพลังงานความร้อนส่วนนี้ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าต่อไปนะครับ โดยใช้อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงงานก็คือ 1. เพื่อศึกษาการทำงานและหลักการออกแบบเตาหุงต้มชีวมวล 2. เพื่อพัฒนาเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ ให้มีการเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 3. เพื่อจัดสร้างเตาหุงต้มชีวมวลนะครับที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ และ 4. นะครับเพื่อวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับของการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวล โดยมีขอบเขตของการศึกษาก็คือ 1. ใช้ไม้ฟืนยูคาลิปตัสสับนะครับเป็นเชื้อเพลิง 2. ในระหว่างการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวลจะไม่เกิดเขม่าวควัน 3. เตาหุงต้มชีวมวลนะครับจะมีขนาดที่เหมาะสมต่อการใช้งานในครัวเรือน 4. มีน้ำหนักไม่เกิน 10 กิโลกรัม 5. ออกแบบเตาหุงต้มชีวมวลนะครับในรูปแบบของ Top Lit Updraft Biomass Gas Stove นะครับ 6. ใช้อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับในการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และ 7 เตาหุงต้มชีวมวลนะครับสามารถใช้งานได้ 30 นาทีต่อการใส่เชื้อเพลิงเต็มห้องเผาไหม้ 8 เตาหุงต้มชีวมวลนะครับสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้อย่างน้อย 5 วัตต์นะครับ โดยแผนการดำเนินงานนะครับจะมีทั้งหมด 10 กิจกรรมนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2563 ถึงเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับ ซึ่งจะกินระยะเวลาประมาณ 9 เดือนนะครับ โดยไม่รวมระยะเวลาช่วงปิดเทอมนะครับ ถัดมาในส่วนของทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ในส่วนแรกของการดำเนินงานนะครับ ก็จะเป็นการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อใช้สำหรับการออกแบบเพื่อหาขนาดเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ค่าอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงของเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ ประสิทธิภาพเตาหุงต้มชีวมวล เส้นผ่านศูนย์กลางห้องเผาไหม้ ความสูงห้องเผาไหม้ ค่าอัตราการไหลเชิงปริมาตรอากาศปฐมภูมิและทุติยภูมิจำนวนรูอากาศปฐมภูมิและทุติยภูมิ อุณหภูมิผนังเตาหุงต้มชีวมวล และจำนวนอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ เมื่อเราทำการคำนวณเพื่อหาขนาดเตาหุงต้มชีวมวลและจำนวน อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ จึงจะสรุปผลได้ตามตารางดังต่อไปนี้นะครับ จากนั้นเราจะเอาค่าตามตารางนี้นะครับ ไปทำการเขียนแบบทางวิศวกรรมต่อไปในโปรแกรม SolidWorks นะครับ ซึ่งจะได้รูปแบบทางด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นเราเอาแบบทางวิศวกรรมนี้นะครับ ไปทำการ จัดสร้างเตาหุงต้มชีวมวลต่อไปนะครับ ซึ่งจะได้รูปแบบ ตามด้านขวามือนะครับ
หลังจากที่พวกเราได้ทำการจัดสร้างเตาหุงต้มชีวมวลแล้ว พวกเราจึงได้ออกแบบการทดสอบเตาหุงต้มชีวมวลโดยแบ่งออกเป็น2ครั้งด้วยกันนะครับ ในการทดสอบเตาหุงต้มชีวมวลครั้งที่1มีวัตถุประสงค์เพื่อ เก็บค่าอุณหภูมิที่บริเวณผนังเตา เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบในส่วนของอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวล ต่อมาก็จะเป็นตารางการเก็บข้อมูลระหว่างการใช้เตาหุงต้มชีวมวลนะครับ ซึ่งจะวัดที่ตำแหน่งความสูงต่างๆบริเวณทางด้านซ้าย ขวา หน้า และหลังของเตาหุงต้มชีวมวล โดยเราจะทำการเก็บค่าทุกๆ10 นาทีนะครับ โดยจะเริ่มจากเวลาที่เวลา 5 นาที 15 นาที และ 25 นาที 35 นาทีตามลำดับนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เวลา 35 นาทีนั้นอุณหภูมินั้นลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าเชื้อเพลิงของเรานั้นเริ่มมอดลงแล้วครับ สรุปจากการทดลองครั้งที่ 1 ในระหว่างการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวลนั้นจะสังเกตได้ว่าจะเกิดเปลวไฟที่บริเวณทางออกของรูอากาศทุติยภูมิ ภายในเตาหุงต้มชีวมวลนั้นก็เกิดความปั่นป่วนของอากาศขึ้นอีกด้วย แต่ว่าก็ยังเกิดเขม่าวควันขึ้น จำนวนมาก ในส่วนของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นที่บริเวณผนังเตานั้นอยู่ในช่วง 100-270 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งมีค่าที่สูงกว่าที่ได้คำนวณไว้ อันเนื่องมาจากการแผ่รังสีความร้อน การนำความร้อนที่บริเวณรอยต่อของเตาหุงต้มชีวมวล ต่อมาเราทำการต่อเติมในส่วนของอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริก เราจะอ้างอิงจากตารางที่ผ่านมานะครับ โดยเราจะติดตั้งใน บริเวณของ ด้านขวาของเตาที่ความสูงระดับกลางนะครับ เนื่องจากที่ความสูงระดับนี้มีอุณหภูมิคงที่กว่าบริเวณอื่น จึงเหมาะสมในการ ติดตั้งอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกครับ ในส่วนของการต่อเติมนั้น เราจะต่อเติมทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกก็จะเป็นกล่องสำหรับติดตั้งอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริก ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกล่องสำหรับติดตั้งพัดลมในการระบายความร้อนบริเวณ heat sink นะครับ โดยอากาศส่วนนั้นเราก็จะทำไปเป็นอากาศในส่วนของทุติยภูมิต่อไปนะครับ การต่อวงจรกระแสไฟฟ้าจะเป็นดังรูปภาพเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกนั้น จะทำการต่อวงจรแบบอนุกรม เพื่อให้ได้ความต่างศักย์ตามที่ต้องการนะครับ โดยจะใช้อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน จากนั้นเราจะเอาวงจรอนุกรมนี้มาทำการต่อขนานกับพัดลมและตัว USB port เพื่อใช้งานต่อไปนะครับ มาจะเป็นในส่วนของการทดลองในครั้งที่2นะครับ การทดลองในครั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าจะวัดกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้และประสิทธิภาพของเตาหุงต้มชีวมวลเพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับ โดยมีขั้นตอนคือทำการบรรจุเชื้อเพลิง จากนั้นเราจะจุดไฟจากด้านบนลงมานะครับ แล้วเราจะทำการจับเวลาเมื่อไม้ฟืนติดไฟ สุดท้ายเราจะบันทึกค่าความต่างศักย์ที่ผลิตได้ทุกๆ10 นาทีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากการต่อระหว่างการต่อเติมเตาเชื้อเพลิงชีวมวลนั้น เกิดการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 นะครับ จึงไม่สามารถทำให้การต่อเติมเตาหุงต้มชีวมวลนั้นเสร็จสมบูรณ์ได้ และไม่สามารถทำการทดลองในส่วนที่ 2 ได้ เราจึงได้ทำการปรับเปลี่ยนแผนงานเพื่อแก้ไขปัญหานี้ครับ โดยเปลี่ยนจากการทดลองครั้งที่ 2 เพื่อวิเคราะห์ผล เปลี่ยนเป็นวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ของเตาหุงต้มชีวมวลที่เราได้ออกแบบไปครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ โดยในการวิเคราะห์นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีแรกคือการเปรียบเทียบระหว่างเตาแก๊สหุงต้ม LPG กับเตาหุงต้มชีวมวลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ กรณีที่2นะครับคือการเปรียบเทียบระหว่างเตาแก๊สหุงต้ม LPG กับเตาหุงต้มชีวมวลที่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ โดยในการวิเคราะห์นะครับเราจะใช้สูตรดังต่อไปนี้ 1. ราคาค่าใช้จ่ายเตาของเตาหุงต้มเฉลี่ยต่อปี 2. ราคาค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงที่ใช้ต่อปี 3. ราคาค่าใช้จ่ายรวมต่อปี 4. อัตราการคิดลด และสูตรสุดท้ายนะครับ มูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ของโครงงานนะครับ ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่ เรามาดูผลลัพธ์ของกรณีแรกกันนะครับ คือกรณีของการเปรียบเทียบระหว่างเตาแก๊สหุงต้ม LPG กับเตาหุงต้มชีวมวลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ จากการคำนวณนะครับ จะพบว่าราคาค่าใช้จ่ายรวมต่อปีของเตาแก๊สหุงต้ม LPG นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 8,193 บาทต่อปี ส่วนของเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 1,833 บาทต่อปี จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำการเลือกใช้เตาหุงต้มชีวมวลนะครับ จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง 6,359 บาทต่อปีครับ มาดูกรณีที่ 2 กันนะครับ คือการเปรียบเทียบระหว่างเตาแก๊สหุงต้ม LPG กับเตาหุงต้มชีวมวลที่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งจะคล้ายกับกรณีแรกนะครับ แต่จะมีในส่วนของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ต่อปีเพิ่มขึ้นมานะครับ และจากการคำนวณราคาค่าใช้จ่ายรวมต่อปีของเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 9,224 บาทต่อปี จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราทำการเลือกใช้เตาหุงต้มชีวมวลนะครับ จะมีราคาที่สูงกว่าเตาแก๊สหุงต้ม LPG อยู่ 1,031 บาทต่อปีนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำ2กรณีนี้นะครับ มาหามูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ ซึ่งในกรณีของเตาหุงต้มชีวมวลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ จะมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิอยู่ที่ 12,308 บาทนะครับ ซึ่งมากกว่าศูนย์ จึงส่งผลให้มีความคุ้มค่าต่อการลงทุนสูงนะครับ ส่วนกรณีของเตาหุงต้มชีวมวลที่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ จะมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิอยู่ที่ลบ 8,387 บาทนะครับ จึงส่งผลให้ไม่มีความคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านะครับ โครงงานนี้จะมีคุ้มค่าต่อการลงทุนก็ต่อเมื่อไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารนะครับ และจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวลไปได้ 6,359 บาทต่อปีครับ
หัวข้อที่ 4 นะครับ สรุปการดำเนินงานของโครงการนะครับ สรุปผลการดำเนินงานจากแผนงานที่เราได้ทำการแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะครับ โดยผลสุดท้ายแล้วกลุ่มของพวกเราก็สามารถที่จะดำเนินการสำเร็จลุล่วงได้ถึงในส่วนที่ 3 ก็คือ การออกแบบและจัดสร้างระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์เทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ แต่ก็ไม่สามารถประกอบเข้ากับตัวต้นแบบของเตาหุงต้มชีวมวลได้ทันตามแผนนะครับ จึงไม่สามารถดำเนินการทดสอบเตาหุงต้มที่มีความสมบูรณ์เพื่อสังเกตการผลิตพลังงานไฟฟ้า และก็วิเคราะห์ประสิทธิภาพออกมาได้นะครับ ทางกลุ่มของพวกเราจึงได้ทำการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของการใช้งานเตาหุงต้มชีวมวลเทียบกับการใช้เตาแก๊ส LPG นะครับตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้ออกมาทั้งหมดนะครับ จากการดำเนินงานก็จะแบ่งออกเป็น 1. ตัวต้นแบบของเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวต้นแบบที่ยังไม่สมบูรณ์ที่ใช้ในการทดสอบครั้งที่1นะครับ โดยเป็นเตาหุงต้มชีวมวลที่มีทางเข้าอากาศปฐมภูมิทางด้านล่าง แต่ยังไม่มีทางเข้าอากาศทุติยภูมินะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้การใช้งานเตาต้นแบบของเรานั้นครับ ยังเกิดเขม่าวควันขึ้นเป็นระยะระหว่างการใช้งานนะครับ เนื่องจากมีอากาศทุติยภูมิเข้าไปเผาไหม้กับเชื้อเพลิงที่ไม่เพียงพอนะครับ ถัดมาส่วนที่ 2 ก็จะเป็นระบบจ่ายอากาศทุติยภูมินะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล่องที่มีการติดตั้งพัดลมสำหรับจ่ายอากาศ และส่วนที่ 3 ก็จะเป็นวงจรผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์เทอร์โมอิเล็กทริก ซึ่งก็จะติดตั้งภายในระบบจ่ายอากาศทุติยภูมินะครับ โดยในส่วนนี้ก็ยังไม่สามารถทำการทดลองเพื่อทดสอบการผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมาได้นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่กลุ่มเราได้ทำการจัดทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็พบว่าเตาหุงต้มชีวมวลของเราเนี่ยจะมีความคุ้มค่ากับการใช้เตาแก๊ส LPG ก็ต่อเมื่อเราสามารถหาเชื้อเพลิงที่เป็นไม้ฟืนหรือถ่านไม้ต่างๆ มาใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งตลอดอายุการใช้งาน 3 ปีของเตาหุงต้มชีวมวลของเราจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้งานได้ถึง 12,300 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้งานเตาแก๊สหุงต้ม LPG นะครับ โดยผลลัพธ์ทั้งหมดนั้นคิดเป็นความสำเร็จ85%นะครับ และจากการดำเนินงานทั้งหมดของเรานะครับ เราก็พบว่าโครงงานของเราจะมีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ ควรจะมีการติดตั้งฉนวนกันความร้อนในบริเวณรอยต่อต่างๆ ที่สัมผัสกันของเตาหุงต้มชีวมวลนะครับ เพื่อลดการถ่ายเทความร้อนที่ส่งผลให้อุณหภูมิของผนังเตาหุงต้มชีวมวลเนี่ยมีค่าสูงกว่าที่เราได้ทำการออกแบบไว้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิเนี่ยควรจะมีมาตรฐาน แล้วก็มีการเก็บข้อมูลได้อย่างทันทีนะครับ แล้วก็ควรจะมีจำนวนเครื่องมือให้เหมาะสมกับการวัดนะครับ ซึ่งในการทดลองของเรานะครับ มีการวัดอุณหภูมิในหลาย ๆ ตำแหน่งพร้อมกัน แต่การใช้เครื่องมือเพียงเครื่องมือเดียวจะทำให้อุณหภูมิที่วัดได้มีความไม่แม่นยำนะครับ ข้อที่ 3 ควรจะมีการดำเนินการทดสอบซ้ำนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือ และก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ควรจะมีการออกแบบเตาหุงต้มชีวมวลให้มีความยืดหยุ่นสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เทอร์โมอิเล็กทริกในกรณีที่ต้องเพิ่มหรือลดจำนวนอุปกรณ์เทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ข้อที่ 5 ควรจะมีการทดสอบหาค่าคุณสมบัติต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการคำนวณนะครับ เพื่อให้ผลการคำนวณที่ได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ ควรจะคำนึงถึงอุปกรณ์ ในบริเวณที่จะติดตั้งวงจรไฟฟ้านะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ อาจมีการทนความร้อนได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นควรจะ คำนึงถึงอุณหภูมิในการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ เพื่อให้การทำงานมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ